ค่ะวันนี้นะคะจะกำลังดูนะคะคลิปงานแต่งงานของน้องชายที่ทำงานค่ะแต่งงานไปแล้ว1คู่แล้ววันนี้นะคะจอยก็อยู่ที่ใจกลางทองหล่อนะคะศูนย์รวมของ Wedding Planner เลยวันนี้จอยมีนัดกับน้องสาวค่ะเดี๋ยวเราจะมาเลือกชุดงานแต่งกันตอนนี้น้องยังไม่มาค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งในร้านแล้วก็ไปดูว่าวันนี้จอยจะมาพูดเรื่องราวการเงินการลงทุนง่ายๆเรื่องอะไรเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจอย KKP Focus อีกเช่นเคยนะคะและในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะหลายๆคนที่มีคู่ก็เตรียมตัวที่จะสละโสดกันแล้วค่ะบางคนนะคะก็มีการเตรียมงานกันตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวและในปีนี้นะคะวันไหนที่เป็นวันฤกษ์ดีเนี่ยก็จะถูกจับจองเป็นพิเศษเลยสำหรับเตรียมจัดงานแต่งงานแต่เพื่อนๆทราบหรือเปล่าคะว่านอกจากเรื่องของการเตรียมค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่งงานแล้วเนี่ยเรื่องของการวางแผนการเงินก่อนที่จะแต่งงานหรือว่าก่อนที่จะสร้างครอบครัวเนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันมีอะไรบ้างเรามาติดตามพร้อมกันกับวางแผนการเงินก่อนแต่งแบบคนรู้ทันทุกค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับการวางแผนการเงินก่อนแต่งงานนะคะจอยก็สรุปเป็นข้อสั้นๆออกมา3ข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่1ค่ะเราควรที่จะเคลียร์ภาระหนี้สินที่มีอยู่ให้หมดก่อนแต่งงานค่ะในข้อนี้นะคะหลายๆคนอาจจะมีภาระหนี้สินเช่นหนี้บัตรเครดิตหรือว่าหนี้นอกระบบนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะเคลียร์ภาระหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงตรงนี้ให้หมดก่อนแต่งงานนะคะนอกจากนั้นนะคะเราก็ควรที่จะมีการพูดคุยกันค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยมีภาระหนี้สินอะไรที่ต้องรับผิดชอบบ้างผ่อนแต่ละเดือนเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะหมดการผ่อนชำระเมื่อไหร่นะคะเพื่อเป็นการทราบถึงสภาพคล่องของแต่ละฝ่ายก่อนแต่งงานค่ะ ข้อที่2นะคะควรจะมีการตกลงเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้านค่ะว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบอะไรบ้างค่ะแน่นอนค่ะว่าหลังแต่งงานนะคะเราอาจจะต้องย้ายไปอยู่บ้านเดียวกันนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนกลางที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าซื้อของเข้าบ้านนะคะควรจะตกลงไปเลยว่าใครรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนไหน บางคู่ก็อาจจะบอกว่า 50-50 คนละครึ่ง หรือว่าบางคู่นะคะก็อาจจะมีการตกลงกันว่าใครมีรายได้เยอะก็จ่ายเยอะ ใครมีรายได้น้อยก็จ่ายน้อยกว่า ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ผิดค่ะ ขึ้นอยู่กับการตกลงของแต่ละบ้านค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ plan เก็บเงินลงทุนร่วมกันค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลังจากที่เราแต่งงานไปแล้วนะคะ หลายคนก็อยากที่จะมีลูกค่ะ การมีลูกสักคนหนึ่งนะคะ เราก็ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายสำหรับลูกที่จะเกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตั้งครรภ์ค่าคลอด หรือว่าค่าการศึกษาบุตรนะคะ ตรงนี้นะคะหลายๆคนก็อาจจะมีการเก็บเงินร่วมกันค่ะ แล้วก็นำเงินตรงนี้ไปลงทุน หรือบางคนนะคะก็อาจจะเลือกที่จะซื้อคอนโดหรือว่าซื้อบ้านแล้วก็ปล่อยให้เขาเช่าเก็บค่าเช่าค่ะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญไม่น้อยกว่าการลงทุนเลย นั่นก็คือเพื่อนๆควรที่จะมีการทำประกันภัยค่ะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินหลังแต่งงานด้วยค่ะ หลังจากที่เรานะคะเช็คความพร้อมทางด้านการเงิน 3 ข้อแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มต้นวางแผนเก็บเงินสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการเตรียมงานแต่งงานกันเลยค่ะ โดยค่าใช้จ่ายในการเตรียมงานแต่งงานนะคะ จอยก็แบ่งได้เป็นประเภทดังนี้ค่ะ 1นะคะก็คือค่าสินสอดหรือว่าของมั่นค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการตกลงกันระหว่างผู้ใหญ่ของ2ครอบครัวตามความเหมาะสมค่ะ 2นะคะค่าใช้จ่ายในเรื่องของสถานที่ค่ะ บางคนนะคะก็ plan ที่จะแต่งงานที่โรงแรม ร้านอาหารหรือว่าสโมสรนะคะ ซึ่งการจัดงานนะคะก็ยังแบ่งได้เป็นอีกว่าเป็น outdoor หรือว่าเป็น indoor เป็นงานเช้ากลางวันหรือว่างานเย็น ส่วนลายอาหารนะคะก็ยังสามารถแยกได้อีกเป็นบุฟเฟ่นะคะโต๊ะจีนหรือว่าค็อกเทล ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะประมาณการคร่าวๆได้จากจำนวนแขกที่เรา plan ที่จะเชิญมาค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนที่3นะคะก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับชุดแต่งงานแล้วก็ค่าแต่งหน้าค่ะ แน่นอนเลยค่ะว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะคะ เจ้าสาวของเราก็จะทุ่มทุนหรือว่าให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาย่อมอยากจะเป็นคนสำคัญแล้วก็สวยที่สุดในงานแต่งงานของเขาค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนที่4นะคะก็คือค่าช่างภาพค่ะ หลายคนนะคะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ตั้งแต่ยังไม่ถึงวันแต่งงานเลย ตั้งแต่การไปถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ มีช่างภาพงานแต่งงานแล้วก็มีวิดีโอภาพเคลื่อนไหวด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะมีการเดินทางไปถ่ายพรีเวดดิ้งถึงต่างประเทศเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนที่5นะคะก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการ์ดแล้วก็ของชำร่วย รวมไปถึงของรับไหว้ผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนนี้เราก็สามารถที่จะประมาณการคร่าวๆได้เช่นกัน ตามจำนวนแขกที่เรา plan จะเชิญมาร่วมงานค่ะ และค่าใช้จ่ายประเภทสุดท้ายนะคะ ที่จอยจำแนกเป็นหมวดหมู่ออกมา นั่นก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการตกแต่งสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวทีนะคะ หรือว่าเรื่องของดนตรีที่จะใช้ในงานแต่งงานค่ะ หลายคนก็จะมีการจัดทำ backdrop อย่างสวยงามนะคะ มีการทำแสงสีเสียงประกอบในงานแต่ง รวมถึงบางคนก็มีการนำเข้าวงดนตรีด้วย ที่สำคัญนะคะ บางคนก็ยังมีการจัด after party หลังจบงานแต่งงานด้วยค่ะ เมื่อเรานะคะประเมินค่าใช้จ่ายการจัดงานเรียบร้อยแล้ว เราก็มาวางแผนเก็บเงินแต่งงานกันต่อเลยค่ะ โดยนะคะจอยจะยกตัวอย่างเป็น 2 ตัวอย่างด้วยกันค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะหากเพื่อนๆนะคะ plan จะแต่งงานแบบเรียบหรูนะคะ แต่งงานในโรงแรมย่านใจกลางเมืองนะคะ มีการ plan ว่าจะเชิญแขกร่วมงานประมาณ 300-400 คน plan ว่าจะแต่งงานในอีก 3 ปีข้างหน้า แล้วก็งบประมาณที่ใช้ในการแต่งงานประมาณ 1 ล้านบาทค่ะ โดยเราจะนำเงินเก็บนะคะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนโดยประมาณ 5% ต่อปีแบบทบต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนำเงินไปลงทุนในกองทุนรวมผสมแบบ Asset Allocation ค่ะ เมื่อคำนวณย้อนกลับเป็นเงินณปัจจุบันที่ต้องเก็บแต่ละปีนะคะ ก็จะตกต้องเก็บเงินปีละ 317,208 บาท 56 สตางค์ ถ้าคำนวณเป็นรายเดือนก็คืออยู่ที่เดือนละ 26,434 บาท 5 สตางค์ เมื่อจบ 3 ปีนะคะ เราก็จะได้เงินแต่งงาน 1 ล้านบาทตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ และตัวอย่างที่2นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ วางแผนแต่งงานแบบชิคๆนะคะ จัดงานที่ร้านอาหารเก๋ๆค่ะ เชิญแขกร่วมงานประมาณ 100 คนพอนะคะ เป็นงานเล็กๆที่อบอุ่นค่ะ เพื่อนๆก็เก็บเงินแต่งงาน 3 ปีเหมือนกันเลย แล้วก็ตั้งงบประมาณในการจัดงานอยู่ที่ 500,000 บาทค่ะ โดยเรานะคะจะนำเงินไปลงทุนเช่นเดียวกับตัวอย่างที่ 1 ค่ะ นั่นก็คือลงทุนในกองทุนรวมผสมที่ให้ผลตอบแทนประมาณ 5% ต่อปีแบบทบต้นนะคะ เมื่อคำนวณย้อนกลับเป็นเงินณเวลาปัจจุบันนะคะ ก็ตกว่าจะต้องเก็บเงินปีละ 158,604 บาท 28 สตางค์นะคะ และหากคำนวณเป็นรายเดือนค่ะ ก็จะต้องเก็บเงินอยู่ที่เดือนละ 13,217 บาท 2 สตางค์ค่ะ เมื่อครบ 3 ปีก็จะได้เงินแต่งงานตามเป้าหมายที่ 500,000 บาทค่ะ จากตัวอย่างนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่านะคะ หากเพื่อนๆนะคะ plan ที่จะจัดงานแบบเรียบหรูใจกลางเมือง แขกประมาณ 300 ท่านนะคะ ก็จะต้องเก็บเงินต่อเดือนนะคะ 27,000 บาทค่ะ แต่หากเราเป็นงานเล็กๆกระทัดรัดนะคะ แขกประมาณ 100 ท่านนะคะ ก็จะต้องเก็บเงินต่อเดือนที่ 14,000 บาทค่ะถ้าเห็นจำนวนตัวเลขที่ต้องเก็บต่อเดือนแล้วยังคิดว่าสูงไปนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะมีการปรับลดการเตรียมงานแต่งงานได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราอาจจะเปลี่ยนไปจัดงานแต่งงานที่บ้านนะคะ ได้บรรยากาศอบอุ่นนะคะ เป็นกันเองก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องของสถานที่ค่ะ บางคนนะคะก็อาจจะมีเพื่อนที่สามารถที่จะถ่ายภาพได้นะคะ ก็อาจจะไหว้วานนะคะ ให้เพื่อนช่วยดูแลให้ในส่วนนี้ หรือบางคนนะคะมีความสามารถในการออกแบบการ์ดเองค่ะ อาจจะทำการ์ดแต่งงานแบบ DIY ได้ค่ะ หรือหากเพื่อนๆนะคะเป็นคนหนึ่งที่จะเริ่มลงทุนเก็บเงินเพื่อแต่งงานไปทำแบบประเมินความเสี่ยงแล้วพบว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้สูงนะคะ สินทรัพย์ที่เราเลือกลงทุนก็อาจจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนมากกว่า 5% มากกว่าตัวอย่างที่เรา plan ไว้ได้ค่ะ แต่หากคำนวณแล้วนะคะ พบว่าเงินแต่งงานก็ยังเก็บได้ไม่เพียงพอค่ะ เราอาจที่จะเลือกชะลอหรือว่าเลื่อนงานแต่งงานออกไปก่อนก็ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะเลื่อนงานแต่งงานได้จริงๆนะคะ ในปัจจุบันนะคะก็มีธนาคารหลายธนาคารให้บริการนะคะ สินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้บริการนี้นำเงินมาจัดงานแต่งงานได้ค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะก่อหนี้อะไรก็แล้วแต่ต้องคำนึงก่อนนะคะ ว่าหนี้นั้นมีความจำเป็นที่จะสร้างขึ้นมาหรือเปล่าค่ะ และทั้งหมดที่จะได้พูดไปนะคะ วันนี้เจยก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆ จากธนาคาร Kiatnakin Phatra ค่ะ ก็มีบริการนะคะ KKP Smart Investment Service บริการหักบัญชีเงินฝากเพื่อการลงทุนแบบอัตโนมัติ ซึ่งสามารถใช้บริการได้ง่ายๆนะคะกำหนดการหักเงินในแต่ละเดือนค่ะ และส่วนสุดท้ายเลยที่เมื่อกี้ได้พูดถึงก็คือบริการสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ทางธนาคารก็มีผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า KKP Personal Loan ค่ะ สินเชื่อส่วนบุคคลซึ่งอนุมัติวงเงินสูงสุดถึง 1,500,000 บาทค่ะ การแต่งงานอาจไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของชีวิต แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการสร้างครอบครัวของคนสองคน งานแต่งงานที่หรูหราใหญ่โต อาจจะไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับความรักความเข้าใจของคนสองคนที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน ดังนั้นนะคะ การวางแผนจัดงานแต่งงานที่มีความเหมาะสม แล้วก็การเตรียมความพร้อมทางการเงินด้วยการวางแผนการเงินก่อนที่จะสร้างครอบครัว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถสร้างอนาคตที่ดีให้กับคู่แต่งงานทุกๆคู่ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจอยก็อยากจะอวยพรให้กับคนที่มีคู่นะคะ ก็ขอให้ความรักของคุณนะคะ ประคับประคองมีความสุข แล้วก็รักกันไปนานๆค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ วันนี้นะคะเราก็เก็บเงินเตรียมเอาไว้ก่อนค่ะ ไม่แน่นะคะเมื่อวันหนึ่งที่เราเจอคนที่ใช่ เรามีเงินเตรียมพร้อมสำหรับการแต่งงานแน่นอนค่ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยววันนี้จอยต้องไปก่อนแล้วนะคะเนี่ยน้องสาวมาตามแล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้วางแผนการเงินก่อนแต่งแบบคนรู้ทันทุกค่าใช้จ่าย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามาติดตามกันค่ะว่าจอยจะพูดเรื่องราวการเงินการลงทุนง่ายๆเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ต้องรีบไปก่อนแล้วนะคะ น้องสาวรอแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย